แล้วก็ลงใหม่จบ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภูมิใจสอนแต่งหน้าที่โรงแรมที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ไม่ต้องนับอะไรเลย รอเอาของมาพรุ่งนี้ขายก็เอาใส่
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
150 เอาออกเลย บอกว่าที่ 27
เราก็จะเตรียมตัวกลับห้องไปพักผ่อนนะคะ พี่น้องก็สิถามว่าภูมิใจช่วงนี้อยู่ไสนะคะ ตอนช่วงนี้ภูมิใจอยู่ กทม. มื้อนี้มาสอนอยู่ที่โรงแรมนนทบุรีนะคะ จังหวัดนนทบุรี ทัวร์ กทม. ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 นะคะ FC ทางช่องยูทูบก็สิบ่ฮู้เนาะ ผู้ลางคนก็สิบ่ฮู้จักว่าภูมิใจไปไส โอเค วันนี้นะคะ เราอยู่ที่นนทบุรีอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะ เอามองนี้เนาะ แจ้งๆ ดีพี่น้อง ค่อยสว่างดี สำหรับท่านไหนนะคะ สนใจอยากจองนะคะ อยากจอง สอบถามคิว สอบถามแบบว่าคิวสอนนะคะ คิวเปิดคาบสอนว่าจังหวัดภาคอีสานเรา หรือว่าภาคกลาง หรือว่าภาคเหนือภาคใต้อะ มีมื้อใดแน่นะคะ สอบถามได้ที่แอดไลน์ Pinky Makeup นะคะ หรือว่าสอบถามในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย พิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวภูมิใจจะคอมเมนต์บอกคิวนะคะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวทิ้ง ID ไลน์ไว้นะคะ เดี๋ยวภูมิใจแชทบอก โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราสอนเสร็จแล้ว เฮาก็สิไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนแล้วก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไรไปสถานที่ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ทัวร์ กทม. นะคะ จากวันที่ 17 ถึงวันที่ 26 นะคะ บ่ว่าสิเป็นการบำรุง การแต่งหน้าลงรองพื้น หรือว่าทุกขั้นตอนนะคะ ทีมงานอาจารย์ผู้สอนเนี่ยจะมีประมาณ 10 ท่าน แล้วก็อาจารย์ใหญ่เลยคืออาจารย์ปิงปองนะคะ สอนแต่งหน้านะคะ นักเรียนเยอะทุกวันนะคะ นักเรียนเยอะทุกวัน ภูมิใจก็ขอบคุณโอกาสดีๆ นะคะ ขอบคุณโอกาสดีๆ จากอาจารย์ปิงปองนะคะ จาก ท่านคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะ ภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งในการสอนแต่งหน้าในทีมงานอาจารย์ปิงปองเมคอัพ คืออาจารย์พิงกี้เมคอัพนะคะ รอบนี้ก็ได้มาทัวร์ กทม. นะคะ 10 มื้อด้วยกันนะคะพี่น้อง ได้มาแชร์ประสบการณ์ ได้มาเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้รับงานเลยค่ะพี่น้อง มีสอนทุกวัน ภูมิใจมีคิวสอนแต่งหน้าทุกวันนะคะ ก็มาทัวร์กับอาจารย์เลยนะคะ มีคิวสอนแต่งหน้าทุกวัน วัยที่มาเรียนก็จะมีทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นทีมช่างมาเรียนก็มีนะคะ เอาแบบมาแล้วก็มาเรียนนำทีมงานเฮานะคะ เราจะเปิดสอนที่โรงแรม ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เปิดสอนเราจะเปิดสอนที่โรงแรม เมื่อวานกลับมาจากอะไรนะ หนูก็จำไม่ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง จำบ่ได้ ตอนนี้ก็คืออยู่นนทบุรี คืนนี้ก็จะพักที่โรงแรมที่นนทบุรีนะคะ ตรงที่สอนเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าแต่งตัวเก็บของเสร็จแล้วก็ค่อยจะกลับ ค่อยจะเดินทางต่อไปที่สอนใหม่ มื้อนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมนนทบุรีนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามนะคะ ที่ติดตามภูมิใจอยู่นะคะ บ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้อง อยู่นี่แหละ ช่วงนี้ภูมิใจทำงานนะคะ สอนตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงนะคะ ทุกวันเลย ตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 นี้นะคะ เดี๋ยวคิวงานต่อๆ ไป เดี๋ยวภูมิใจมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ช่วงนี้ก็คือบ่ทันได้รับงานแต่งหน้าศิลปิน หรือว่าแต่งหน้าเจ้าสาว หรือว่าแต่งหน้าทั่วไปเลย บ่ทันได้รับนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ภูมิใจออกสอนอยู่นะคะ หมอก็เป็นแล้ว ครูก็เป็นแล้ว มื้อนี้เป็นอิหยังพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องภูมิใจด้วยนะ หน้าก็แต่งแต่มื้อเช้านี่พี่น้อง FC คนไหนอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในแถว กทม. นะคะ ทักทายภูมิใจได้ คอมเมนต์ในเฟซได้ อยากสนใจอยากจองคลาสเรียนแต่งหน้านะคะ ของพิงกี้เมคอัพ ก็คือติดต่อภูมิใจได้เลย แล้วก็สิมีตัวผลิตภัณฑ์ตัวอะไรขายด้วยนะคะ เฮาก็สิมีครบทุกอย่าง มาทักทายพี่น้อง ย้านลืม ย้านคิดฮอดกันนะคะ เดี๋ยวภูมิใจจะลงคลิปนี้ไว้ แล้วก็คนไหนที่สนใจนะคะ สนใจคลาสเรียนสอนแต่ง คลาสสอนแต่งหน้านะคะ สนใจมาเรียนนะคะ อยากจอง ทักมาได้เลย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวภูมิใจมาตอบ แล้วก็ทิ้ง ID LINE ไว้ก็ได้ เดี๋ยวภูมิใจแอดไปแล้วก็ทักไปนะคะ
ตอนนี้ประชุมกันอยู่ครับเดี๋ยวเราน่าจะนับสต็อกใหม่ วันที่
ตอนนี้ก็คือทีมครูทีมอาจารย์ประชุมอยู่นะคะ เช็คสต็อกของนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ว่าเป็นยังไง มันกลับยังไงอ่ะ มันกลับกล้องไม่ได้ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ บนอาคารอยู่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ
ไม่เกี่ยวตอนนี้แต่ไว้ก่อนแล้วค่อยนับใหม่อยู่ดี
เมื่อยแอแลพี่น้อง นักเรียนหลายทุกมื้อ นักเรียนเยอะทุกวันนะคะ เราก็ทำการสอนตั้งแต่ขั้นตอนการบำรุง เตรียมผิวก่อนแต่งหน้า แต่งหน้ายังไงให้ติดทนนาน เราสอนทุกขั้นตอน เรียบเรียงสเต็ปการแต่งหน้าทุกขั้นตอนเหมือนเราเป็นช่างเองเลยนะคะ อันนี้ก็คือที่เราเป็นคลาสสอนเนี่ย คือมันเป็นคลาสสอนแต่งหน้า ประจำวัน หมายถึงว่าออกงาน เราไปงานอีเวนต์ งานต่างๆ งาน ออกงานแต่งงาน ต่างๆ นานางานอะไรของเราเนี่ย คือเราจะสอนเทคนิคทุกอย่างนะคะ ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะพี่น้องฝากติดตามช่องภูมิใจ Official ด้วยนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย